เอา ผมมาไล่ช่างเลยนะครับผมมาถึงนี่เจ็ดโมงครับออกมาตั้งแต่สองทุ่ม แล้วก็มานอนข้างปั๊มเลย เดี๋ยวจะเอามาล้างจะล้างเก็บงาน กวนาลมนะครับเนี่ย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ สมการรอคอยนะครับ ผมเดินทางตั้งแต่สองทุ่มเลยครับ เพื่อที่จะมาดูคันนี้แหละครับพิเศษรถเจ้าภาพ วันนี้เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญที่ วัดเคไร่นะครับวันนี้เลย ก็เสร็จแต่ยังไม่เรียบร้อยครับเหลือเก็บสติกเกอร์นิดๆหน่อยๆครับรอ รอเอาออกไปล้างครับ อันนี้พาดูงานดิบๆก่อน งานดิบจริงๆครับแล้วก็ต้องบอกว่า คันนี้ใครอยากได้รีบจองด่วนเลยนะครับเนี่ยสองล้านสี่ห้าครับ สวยสวยมาก ต้องบอกว่าดูครับงานสแตนเลสทั้งหมดครับ ลูกลอกยังชุบเลยครับ คานเลสนะครับคานเลสแล้วก็ซับ ดูเขาซับ เลสทั้งหมดนะครับ เหลือแค่สติกเกอร์ ด้านข้างเลย ดูงานดิบๆก่อนเมื่อคืนก็ตีสามครับทีมงานช่าง ตีสาม ลีดแล้วก็หนาครับใครได้ไปนี่คุ้มนะครับ จองด่วนเลยนะครับใครอยากได้นี่ทักมาจองด่วนเลย ถ้าจบงานก็ พร้อมส่งครับพร้อมส่ง แล้วก็สไตล์ตู้ช่างปุ้มไม่ต้องถามนะครับคล่องแน่นอน ไม่ชุดเหรียญครับชุดเหรียญนี่เป็นสแตนเลสครับนี่ชุดเหรียญบาทชุดท่อสวิงชุดอะไรนี่สแตนเลส เวอร์วังอลังการ เวอร์จริงครับ ไม่รู้จะพูดยังไง มันเวอร์คำว่าเวอร์ก็คือว่ารถมันต้นทุนสูงครับต้นทุนสูงแล้วก็ ลืมเรื่องสนิมไปได้เลยครับ หกหุนนะครับ น่าจะหกหุนนั่นดูชุดขาหลอก เป็นเลสทั้งหมดครับอันนี้ก็ต้องตัดมือนะครับเลเซอร์เอาไม่อยู่ครับเลเซอร์ต้อง ต้องเป็นเลเซอร์ใหญ่เลยถ้าจะตัดขนาดนี้ ตัดมือยังเนียนขนาดนี้ดูก็เห็นเห็นงานตัดมือ มันหนา แท่นก็เป็นเลสครับแท่นเครื่องเลส ก็ โบครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิน สิบสองนอกครับนี่สิบสองนอก แล้วก็โคครับเป็นสูตรของเขาเลยครับ เป็นชุดนี้มา ต้องจัดก่อนนะครับใครสนใจด่วนเลยนะนี่ ดูชุดกำมนาครับ กำมนาลมนะครับอันนี้เป็นของช่างพจน์ ปาโมด ดูงานดิบๆครับนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับถ้าล้างจะเอี่ยมกว่านี้ ก็ คิดว่าไม่น่าจะพ้นงานนี้นะครับ ใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนครับ โดยเฉพาะคันนี้ต้องบอกว่าต้องเอาไปเกี่ยวข้าวเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปเกี่ยวข้าวโพดนะ มันสวยเกินครับสวยเกิน ดูชุดเพลาพัดลมครับ คันนี้แทบจะไม่มีกำไรเลยนะครับถ้าราคาเนี้ย เกือบห้าหมื่นนะครับสติกเกอร์ สติกเกอร์ทั้งหมดเลย เป็นงานตัดนะครับตัดมือ งานตัดมือนะครับไม่ใช่งานปริ้นนะ ดูดูหลักฐานครับเห็นเห็นเห็นไหมเห็นเศษสติกเกอร์ไหม ทั้งหมดดูยังไม่เสร็จเลยครับยังไม่ได้ลอกเลย ถังลายเกล็ดอีก ให้ดูดิบๆนะดูกระบอกครับ กระบอกชุบครับ แล้วผมชอบสูตรของเขาคือว่าทำไมหม้อลมเขาใหญ่มากๆเลย หม้อลมใหญ่มากเลย ดูอะ หม้อลมใหญ่ เดี๋ยวพาดูชุดหน้าครับ ชุดกรรไกรหน้า แล้วคานดูเลย คานสแตนเลสนะครับ แล้วต้องหนาจริงครับไม่หนานี่แตกครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ก็ตามสูตร เลสทั้งคัน เลสทั้งคันเลยครับ ดูครับ เป็นคันชักนะครับ อ่ะ หัวจรวดแมงป่อง ใบมีดแมงป่อง ดูหน้าครับ ไม่น่าจะพ้นวันนี้นะสำหรับลูกค้านะผมว่า ดี วี ดี โทรมาจองได้เลยนะครับคันนี้ก็โชว์ จะเสร็จได้เหลือแค่สติกเกอร์แค่นั้นครับเหลือสติกเกอร์นี่ด้านนี้ แล้วก็ ช่วงล่างเปี้ยเลยครับ ช่วงล่างเต็มเป็นนอก เอ่อโซ่สี่สิบแปดข้อ โซ่เป็นของซีฟาครับ ซีฟาก็ทนเอาเรื่องกันนะครับแต่มันโล่งครับมันสะอาดมากเลยไม่รู้เป็นไรดู ปีหนึ่งช่างปุ้มน่าจะขึ้นสักคันสองคันแค่นั้นแหละครับไม่เยอะ เพราะว่า เอ่องานหลักเขาจริงๆก็เทรลเลอร์ครับดู เป็นงานเทรลเลอร์ครับขึ้นเทรลเลอร์กระบะเทรลเลอร์เลด ก็จะประมาณนี้แต่ก็ ให้ดู และต้องบอกว่า คล่องตู้เขาคล่องแน่นอนสูตรเขาคล่องมาก เทอร์โบของมิตซูครับที่ปุ้มบอก แค่เทอร์โบเนี่ยก็สี่หมื่นเกือบห้าหมื่นแล้ว แล้วไม่ต้องถามครับถ้าเป็นโบมิตซู แต่ตอนนี้ test ระบบปั๊มลม ชุดลูกลอกอ่ะดูครับ งานชุบทั้งหมดกระบอก ชุบ ถ้าดูงานดิบๆนี่แหละครับ ไม่น่าจะพ้นวันนี้นะ ต้องมีคนจองแน่นอนเลย เดี๋ยวก็สวยนะครับเดี๋ยวก็สวย โอ้โห ที เอฟ ศูนย์แปด คุ้มแล้ว แค่เทอร์โบรวมๆเนี่ยก็ต้องมีเกือบแสนแล้วมั้งแค่เทอร์โบ ดูแท่นปั๊มนะครับแท่น สแตนเลสนะครับ แท่นปั๊มสแตนเลสจับสแตนเลส แล้วดูชุดนางเกลียวรางนอนแล้วครับ ถอดง่ายครับจับน็อตทั้งหมดครับ อถอดมาดูมาซ่อมเกลียวน่าจะง่ายครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันที่วัดเข้ไร่นะครับงาน ผ้าป่านะครับ งานโชว์รถเกี่ยวนะครับแต่ วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศ <laughs> ฝนรินครับฝนรินรินครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนริน ฝนแค่มาตกที่เนี่ยที่อยุธยาเดินทางมาตลอดไม่ไม่ตกนะครับไม่มีฝน แล้วก็เดี๋ยว รอเต็มระบบนะครับนี่ยังไม่เต็มระบบนะครับสติกเกอร์ยังไม่เต็มสูตรเท่าไหร่แค่นี้ก็ สวยกินขาดแล้วครับสวยสวยมาก ต้องบอกเลยอย่าเอาไปเกี่ยวข้าวโพดเด็ดขาดครับ เสียของเลยเอาลงเกี่ยวข้าวพอครับ มันสวยมาก แล้วชุดตะแกรงชุดขาอะไรทั้งหมดครับเป็นสแตนเลสครับไม่ต้องห่วงเรื่องสนิมครับชุดคานตู้ข้างใน เลสทั้งหมดนะครับ เป็นเลสหมดเลย เวอร์จัดเลย แล้วสไตล์ปุ้มนะครับฟางบินครับฟางบินตู้ห้อง ตู้เบา อ่ะเจอกันที่งานนะครับใครสนใจก็ <laughs> แต่จองก็ ต้องรีบด่วนนะครับ ก็คือใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มครับคุ้มแน่นอน เพราะว่าต้นทุนน่ะต้องมีสองล้านกว่านะครับ ต้นทุนนะ เอาแล้วเจอกันครับใครสนใจก็จองด่วน จองหน้างานในงานได้ครับ